สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเจี๊ยบนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะคะ ครูเจี๊ยบมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังและก็เต้นตามไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้มีสุขภาพแข็งแรงและห่างไกลโควิดด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้สนุกสนานไปกับเพลงแล้ว ครูเจี๊ยบมีคลิปวิดีโอการสอนของครูตันมาให้เด็กๆศึกษามาตราตัวสะกดต่อด้วยนะคะ แล้วมีใบงานมาให้เด็กๆทำลงในสมุดด้วย เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยว แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงแท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่กลละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกยว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยวมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยว แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตกแม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่ก้นละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยวมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา
สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับคุณครูตันเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ ช่วงนี้เด็กๆก็ใกล้จะเปิดเรียนแล้วนะคะ เตรียมตัวพร้อมหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียน สมุดหนังสือ ให้เด็กๆเตรียมให้พร้อมนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆคนไหนน่ารัก ตั้งใจเรียน คุณครูมีดอกไม้มาฝากค่ะ ค่ะ วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนเรื่อง มาตราตัวสะกดในภาษาไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนเราไปร้องเพลงมาตราตัวสะกดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ขยับตัวค่ะ
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่กดละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่ก้นละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา
ค่ะ จากเพลงนะคะ มาตราตัวสะกดในภาษาไทย มาตราตัวสะกดมีทั้งที่ใช้ตัวสะกดตรงแม่ และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่ การเรียนรู้มาตราตัวสะกดต่างๆนะคะ จะทำให้เขียนและอ่านคำได้ถูกต้อง ต่อไปค่ะ มาตราตัวสะกดคืออะไร มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะนะคะ ที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ในแม่กอกาทำให้แม่กอกานั้นนะคะ มีตัวสะกด เช่น ตออาตา ผสมกับมอม้า จะกลายเป็นคำว่า ตามนะคะ ต่อไป มาตรากอกา หรือแม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่น อ่า อันนี้คืออะไรคะ เช่น ปลาโลมา คำต่อไปค่ะ ลำไย ต่อไปอันนี้คือรูปอะไรคะ ผีเสื้อ และคำว่า กระเป๋า ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ คำในมาตรากอกาค่ะ ต่อไป มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมด แปด แม่ คือ กก กด กบ กลม เกย เกล กง กล แบ่งได้ดังนี้นะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ ที่ใช้ตัวสะกดตัวเดียว มีสี่มาตรานะคะ ก็คือแม่กง ใช้ตัวอะไรคะเป็นตัวสะกด ใช้งองูนะคะ เป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า อันนี้คือ กางเกง ต่อไปค่ะ แมงป่อง ภาพนี้ภาพอะไรคะ ผึ้ง และคำว่า อึ่งอ่าง กางเกง แมงป่อง ผึ้ง อึ่งอ่าง เป็นคำในมาตราแม่กง ใช้งองูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า มาดูคำแม่กลม แม่กลมใช้มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า อันนี้คือ ขนม ต่อไปค่ะ ร่ม และคำว่า ส้ม ภาพนี้คืออะไร เด็กๆชอบกิน อะไรคะ อมยิ้ม ขนม ร่ม ส้ม อมยิ้ม เป็นคำในมาตราแม่กลม ใช้มอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูแม่เกย แม่เกยใช้ตัวยอยักษ์นะคะ เป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า อันนี้ภาพอะไร เด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพนี้คือ อ้อย อ่า ต่อไปค่ะ หอยลาย ภาพนี้คือ สร้อย นะคะ และภาพนี้ อ่า เด็กๆรู้จักไหม คำว่า ปุยฝ้าย อ้อย หอยลาย สร้อย ปุยฝ้าย เป็นตัวอย่างของคำในแม่เกยนะคะ ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปมาดูแม่เกลค่ะ แม่เกลใช้ตัวบอแหวนนะคะ เป็นตัวสะกด อ่า อย่างเช่นคำว่า อันนี้ภาพ ว่าว ต่อไปค่ะ กาว มะพร้าว และคำว่า ดาว ว่าว กาว มะพร้าว ดาว เป็นคำในมาตราแม่เกิลใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็พาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักคำในมาตราตัวสะกดนะคะ ที่ใช้ตัวสะกดตัวเดียว มาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่ มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ ในมาตราเดียวกัน เพราะว่าออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แบ่งได้เป็นสี่มาตราค่ะ มีมาตราอะไรบ้าง ไปดูค่ะ หนึ่ง มาตรากล มาตรากลใช้ตัว นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกดค่ะ อ่านออกเสียงเหมือนมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า บอล วาน เนน และคำว่า เทียน บอลมีตัวลอลิง วาน มีลอจุฬา เนน มีตัวรอเรือ เทียน มีตัวนอหนู คำเหล่านี้คือตัวอย่างคำในมาตราแม่กลค่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ คำนี้คือคำว่าอะไรคะ สัญญาณจราจร ต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไป กุญแจ ต่อไปนะคะ ห่าน ต่อไป เหรียญ สัญญาณจราจร กุญแจ ห่าน และคำว่าเหรียญ เป็นตัวอย่างคำในมาตราแม่กลค่ะ ค่ะ มาดูมาตราต่อไปนะคะ มาตราแม่กก มาตราแม่กกใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ อย่างเช่นคำว่า เมฆ ลูกโลก เลข คำว่า วิหก เมฆ มีคอระฆังเป็นตัวสะกด ลูกโลก มีตัวกอไก่ เลข มีตัวขอไข่ และคำว่าวิหกนะคะ ซึ่งหมายถึงนก มีตัวคอควายเป็นตัวสะกดค่ะ นี่คือตัวอย่างคำในมาตราแม่กกค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูมาตราแม่กดนะคะ มีตัวอะไรบ้าง มีตัวดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอสันฐาน ทอมันโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกดค่ะ อ่านออกเสียงเหมือนมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด ตัวอย่างเช่นคำว่า มด เป็ด รถ อ่ะคำว่า มด เป็ด รถ เป็นตัวอย่างคำในมาตราแม่กดค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่า ครุฑ คำว่า โกรธ คำว่า ใส่บาตร แครอท และคำว่า กระดาษ คำว่า ครุฑ โกรธ ใส่บาตร แครอท กระดาษ เป็นตัวอย่างคำในมาตราแม่กดค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูแม่กบนะคะ ใช้บอใบไม้ ปอปลา พ่อสำเภา พ่อพาน ฟอฟัน เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนมีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ อย่างเช่นคำว่า ยีราฟ ต่อไป ภาพวาด และคำว่า กุหลาบ คำว่า ธูป ยีราฟ มีตัวฟอฟัน เป็นตัวสะกด ภาพวาด ภาพ มีตัวพอพาน นะคะ วาด มีตัวดอเด็กนะคะ เป็นตัวสะกด กุหลาบ มีตัวบอใบไม้ และคำว่าธูป มีตัวปอปลาเป็นตัวสะกดค่ะ คำเหล่านี้คือตัวอย่างคำในมาตราแม่กบ อ่านออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักนะคะคำในมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่นะคะ มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ อยู่ในมาตราเดียวกันสำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากนะคะ และใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ใกล้จะเปิดเรียน ก็ให้เด็กๆทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองค่ะ มีดอกไม้มาให้ทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันตอนเปิดเรียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูเจี๊ยบก็ฝากใบงานให้เด็กๆทำลงในสมุดด้วยนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจี๊ยบต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย